มีเมนูครับผม ไม่ใช่ส้มตำนะ คอยดูครับผม ว่าจะทำอะไร กะเพราแดงครับผม จากหลังบ้าน สวยนะครับผม กะเพราแดง เครื่องแกงครับ มะละกอครับผม วันนี้แกงป่า แกงป่ามะละกอครับผม หมูครับผม แกงป่านะครับผม ใส่ไปหน่อยหนึ่งครับผม แกงป่ามะละกอใส่หมูครับผม ใบกะเพราครับ ใบกะเพรา กะเพราแดงหลังบ้านครับผม แค่หน่อยนึงนะครับ ได้ที่แล้วครับผม แกงป่ามะละกอใส่หมูครับผม เสร็จแล้วเราก็จะตักเสิร์ฟครับผม อาหารเช้าของวันนี้เนาะ แกงป่ามะละกอ ก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่รับชมคลิป ที่กดไลค์ กดแชร์ กดถูกใจ ครับผม ขอขอบคุณครับ สวัสดีครับ